ทุกคนอยากมาดู skill การเล่นของพี่ปะ โคตรตึงอ่ะ คือแบบค่าเท่าไหร่ก็ อืมเนาะ คือแบบไม่ได้เล่นนานแล้วอะแล้วกูก็ฆ่าไปเรื่อยๆกูเล่นเก่งขึ้นนะปะ ปะเออจนมันตายเลยอะแถมป้อมมันก็เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิคนยังได้เลยเนี่ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยตายอีกแล้วเหรอ นี่นี่ไงเราต้องฆ่าตัวนี้ โอ้โห skill การตายนี่ไม่เท่จริงๆเลย โอเค เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะไปเกิดใหม่ ไปค่ะตึงจัด เงินมีอยู่เท่าไหร่โอ้โห ตอนนี้เราจะไปฆ่าป้อมใหญ่ น้องๆไปที่ป้อมใหญ่กันหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะไปป้อมใหญ่เหมือนกัน เออกลัวตึงจัดแล้วมือไม่ตึงจัดหรอ เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบนะ เออตึงจัดเฉย มาค่ะน้องๆไปที่ป้อมใหญ่อุ้ยสู้กันอย่างสตูสตูเลย มาค่ะ นี่ไง นี่คือป้อมใหญ่นะคะป้อมใหญ่ก็คือดูแลจัดการได้ดีมากเลยเนาะ เฮ้ย พี่น้องๆน้องน้องมันมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้ว เออมันไม่รู้เนาะอันนี้ก็คือวุ่นวายกันจริงๆเออไม่ใช่วุ่นวายธรรมดาก็ตายด้วยเนี่ย เออก็คือแบบตึงจัด แล้วกูจะฆ่าป้อมใหญ่ก็ไม่ได้ฆ่าเนาะ เออฆ่าป้อมเลยฆ่าป้อมเลยเราต้องฆ่าป้อมตอนนี้นะคะไม่อย่างนั้นตายแน่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ว่าได้แล้วโอเคกูตายเนาะส่วนน้องๆวุ่นวายเนาะ อืมก็คือน้องๆให้พังเธอ อืออืออือฆ่าเลยอืออืออุ้ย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  ก็คือเมื่อไหร่กูจะเกิดสักที ก็คือมันเพิ่มแล้วนะเนี่ย ป้อมมันเพิ่มแล้วน้องๆเร็วๆค่ะ น้องๆโอเคน้องๆคือเก่งกันมาก ก็คือแบบพังไปเลยสำหรับวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ